สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุษมาศ ศิริธรรมค่ะ ดิฉันนางสาววาสนาทูปทองค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองของจังหวัดนครพนมนะคะ ซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวนครพนมที่ผ่านไปมาก็ต้องมากราบไหว้สักการะนะคะ เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ศาลหลักเมืองจังหวัดนครพนม ตั้งอยู่บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดหนึ่งที่ยังไม่มีศาลหลักเมือง อันเป็นสถานที่สำหรับการเคารพสักการะ และเป็นศูนย์กลาง ยึดรวมจิตใจของประชาชน ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้กำหนดไว้ว่า สำหรับจังหวัดที่ยังไม่มีศาลหลักเมืองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่สำคัญก็ควรที่จะ ได้มีการจัดสร้างศาลหลักเมืองขึ้น ทั้งนี้เพื่อเป็นศูนย์รวมของขวัญและกำลังใจของประชาชนให้เกิดความสามัคคีรักใคร่ปรองดอง ระหว่างพี่น้องประชาชนในท้องถิ่น
จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะ จ่ายเท่าไรก็คืนให้คนไทย เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋า จะรอให้คนเขายื
ศาลหลักเมืองทำจากไม้กันเกรา หรือภาษาท้องถิ่นเรียกว่าไม้มันปลา ซึ่งได้ทำพิธีบวงสรวงและตัดไม้มาจากบ้านปฏิรูป อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ในวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2538 โดยท่านเสริมศักดิ์ พงษ์พานิช พร้อมบรรดาข้าราชการร่วมบวงสรวง โดยการตัดไม้ทำเสาหลักเมืองนี้ มีความยาวทั้งสิ้น 4.6 เมตร โดยยอดเสาหลักเมืองใช้ไม้ชัยพฤกษ์
เอาหัวใจใหม่ไปเที่ยวด้วยเอาไปช่วยกันเที่ยวไทย เมืองไทยจะได้สวยไปแสนนาน
ศาลหลักเมืองจังหวัดนครพนม ได้ทำการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อวันที่ 24 กันยายน พุทธศักราช 2539 ในโอกาสนี้จังหวัดนครพนม ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ประกอบพิธีเปิดศาลหลักเมืองจังหวัดนครพนมในวันพุธที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2539
ในบ้านของเราเอ เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋า จะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝัน